จัดไปเลยซุปเปอร์คาร์หนึ่งคันจากแม่อ้ำกระเทยรีวิว
เฮ้ยขอบคุณนะครับ
เผ็ดไม่เป็นเสียวเลยได้ไหมแบบอ้ำโอ้ย
ฉันจะแต่งงานกับเขา
พี่อ้ำแต่งต่อก็แต่งเนาะ
เรือมันขี่ได้นะพี่อ้ำ
อ่ะ ฉันอยากขย่มเรือ เอาเรือฟาดปากพี่ได้ไหมคะ
ได้เอาฝั่งไหนซ้ายขวาเลยไหม
โอ้ เอางี้เลยเหรอ sugar mommy ใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิว ขอเสียงเผ็ดค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เจอกับอั้มที่กระเทยรีวิวนะคะ วันนี้ผู้ชายของเราเสียวมาก ปกติเจอแค่อันเดียว แต่วันนี้มากันแบบ 3-4 อันจุกๆไปเลย ปีที่แล้วหมอดูบอกอ้ำว่าไงภายในสิ้นปีนี้อ้ำจะมีผัวหรือเปล่า
เฮ้ยมีมีเด็กกว่าด้วยอัพรอดูได้เลยนี่เปิดให้ดูนี่นี่คือให้เดอะซัน
แต่สุดท้ายไม่มีก็คือนอนกีแห้งจนถึงปีนี้ เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยชีวิตเรามันมันเหงาไม่ได้อะสาวแซบสาวคันอย่างเรามันแบบมันขาดผู้ชายไม่ได้อะเราก็เลยแบบเออลองโหลดแอปเล่นๆ ก็เลยไปเจอแอปหนึ่งชื่อว่าแอป b a r Life เป็นแอปที่แบบตอบโจทย์ฉันมาก ตัวแม่ตัวมัมอย่างเราคือเข้าไปเล่นแล้วบอกเลยว่าติดใจ มีทั้งผู้ชายผู้หญิง LGBT เก้งกวางเพียบ แล้วแต่ละคนนะ ไม่ได้มานั่งคุยแบบปกติ มีแบบซีอยู่ซีอยู่อะเซ็กซี่ จีบกันได้ feel แฟนเลย คือผู้ชายทุกคนที่ฉันเปิดมา ฉันพูดประโยคเดียวเลยว่า ฉันรักเขา ฉันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง แอปนี้นะ พูดคุยได้ ปีหมีได้ มีการทำภารกิจ ส่งของขวัญได้ และที่สำคัญ call คุยกับ VJ ได้ด้วย ปกติแล้วเราจะแบบเออแชทคุยใช่ปะแต่ถ้าเราอยาก call คุย เราก็ขอขึ้นเลยค่ะ ขึ้นคอ ขึ้นคอ เธอจะไปขึ้นอย่างอื่น เธอก็ไปเคลียร์เขาเอง แต่ฉันบอกเลยว่าเข้าแอปนี้แล้วมันฟินมันดีมากอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยว่าแบบมันฟินมันดียังไงบ้างไปค่ะ
สวัสดีกระเทยรีวิวสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ย
สวัสดีนะครับผม
เขินอ่ะ
พี่อ้ำสวัสดีครับ
ส่งของขวัญให้ก่อนเลยประเดิม
เอ้ยขอบคุณครับพี่อ้ำขอบคุณนะครับผมพี่น่ารักจังเลยอ่ะพี่ขอบคุณนะ
อ่ะให้ยืนเต้นให้อีก เปย์อีก
อุ๊ยพี่อ้ำทำอะไรอยู่ครับพี่
นั่งเกาเม็ด
นั่งเกาเม็ด เกาเม็ด ให้ผมช่วยเกาไหมครับ
ถามก่อนว่ากินกระเทยได้ไหม
กินได้ครับ กินได้ครับผม พี่จะยอมให้ผมกินหรือเปล่า
อ่ะแม่แจกให้รัวๆใส่นมให้แม่ดูหน่อย
ขอบคุณครับพี่อ้ำขอบคุณนะครับไหนๆพี่อ้ำก็มาแล้วอ่ะ ผมขอแปะพี่ไว้ในที่หัวใจผมนะพี่อ้ำ
แปะยังไงอ่ะแปะยังไงเดี๋ยวแปะสีเออ อะ ถอดเสื้อทิ้งแม่เปย์เพิ่ม
เอ้ยเอาเลยเหรอ
เอาเลย จัดมา
จัดไปฮะแต่ช่วงนี้ผมหมีนะพี่
ไม่เป็นไรชอบหมีหมี
ช่วงนี้หมีหมีอยู่นะ
ฉันรักเขา
ช่วงนี้หมีหมีนะฮะ
อ้าวจัดไปเลยซุปเปอร์คาร์หนึ่งคันจากแม่อ้ำกระเทยรีวิว
เฮ้ยขอบคุณนะครับเฮ้ย
อ๋อเลิศอะถ้าผู้ชายถอดหมดแม่ก็คือเปย์เพิ่มไม่ยั้งนะคะ จัดไปค่ะ
เฮ้ยพี่อ้ำพี่อ้ำมีใครในใจหรือยังครับผมมีแค่พี่นะครับ สนใจมาอยู่กับผมไหมครับ
เก็บกระเป๋าแป๊บ
เก็บกระเป๋าแป๊บเฮ้ยพี่อ้ำขอบคุณครับ I love you ครับผม
I love you เช่นกันค่ะ
I love you ครับน่ารักวันนี้ก็เป็นของผมนะครับ
ได้ค่ะ
จีบจริงเลยได้ไหม
หมดตัวก็วันนี้ละค่ะกระเทยรีวิว
เฮ้ย
ฉันขอเขาแต่งงาน
แต่งเลย
ฉันจะเลียจอแล้วนะ
พี่ชอบคนแบบไหนอะ
มันนุ่มนิ่มหนุบหนุบไปหมดเลยอ่ะ
แบบนี้เหรอ แต่ว่าผมเป็นคนกินเก่งนะครับ
มากินพี่ไหม
พี่อ้ำจะรับผมได้หรือเปล่า กินได้ผมจะกินพี่หมดตัวเลยพี่อ้ำเฮ้ยขอบคุณครับพี่อ้ำ
วิธีการจีบผู้ชายที่ถูกต้องคือเปย์ก่อนเลยค่ะ ไม่ต้องถามอะไรเยอะแยะ จรวดหนึ่งอันจุกๆ
อ๋อขอบคุณครับ
ขอเลขมงคลค่ะ
ห้าจุดจุดจุดได้ไหมห้าสี่ห้าสองห้าสองกำลังพอดี
เอ้าได้เปย์ให้อีกหนึ่งจุดนะ เพราะว่าห้าสองจุกจุก
ขอบคุณครับ
ๆมาเป็นผัวพี่ได้ไหม
ไปจีบถึงที่เลยได้ไหม
อ้า
ไม่เป็นแฟนก่อนเหรอครับ
กินก่อนเลยค่ะ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัวแม่อย่างเราต้องเปย์จุกๆเท่านั้นนะ
ถ้าไปเป็นของพี่อ้ำเป็นแล้วเป็นเลยนะ
เออทำเสียงเผ็ดให้ฟังหน่อยค่ะ
เผ็ดไม่เป็นเสียวเลยได้ไหมแบบ
อะได้
โอ้ย
ฉันรักเขาอะอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย
ถอดเสื้อแม่แจกซุปเปอร์คาร์หนึ่งคัน
เออ อ๋อขอบคุณครับ ไม่เก็บไว้ดูคนเดียวเหรอครับ
คลางชื่ออ้ำเลยค่ะ
ค่ะชื่ออ้ำหน่อยอ้ำครับอ้ำครับโอ้ยอ้ำครับอ้ำโอ้ยขอบคุณครับ
ฉันมีความสุขอะวันนี้เป็นวันที่ฉันยิ้มเยอะที่สุดเลยอะ
ขอบคุณครับ
ฉันรักเขา ฉันรักเขา
ไม่เอาเขิน
เอาปากจุ๊บกล้องเลยค่ะ
อ่าขอบคุณครับ
ฉันจะแต่งงานกับเขา
พี่อ้ำแต่งต่อก็แต่งเนาะ
แต่ง
อ่าขอบคุณครับ
บอกเลยว่าใครที่โสดอยู่ ใครที่คันหล่อนต้องโหลดแล้วแอปแบร์ไลฟ์
กระเทยรีวิวสวัสดีครับ พี่อ้ำหรือเปล่าเนี่ยกระเทยรีวิวเหมือนผมเคยดู ชื่อโบ๊ทนะครับทุกคน อายุ 18 ปีครับ
โปรย
เฮ้ยขอบคุณครับพี่อ้ำขอบคุณครับโปรยเงิน ขอบคุณครับน่ารักที่สุดเลย
หนึ่ง
พี่อ้ำทานข้าวหรือยังครับพี่อ้ำ
พี่อยากกินเรือค่ะ
มากินเรือไหม เรือมันขี่ได้นะพี่อ้ำ
อืม อ่ะ ฉันอยากขย่มเรือ
ตัวจริงใช่ไหมเรือมันขี่ได้นะ มาลองขี่ดูไหมครับ
เต้นให้ดูหน่อย
เต้นให้ดูหน่อยเฮ้ยพี่อ้ำขอมาแบบนี้ ต้องสักหนึ่ง step ละ เอาอันไหนดี เอวเธอเด้งแล้วกัน
อ้า
หนึ่ง step
แจกซุปเปอร์คาร์หนึ่งคันจุกๆ ไป
อุ้ยขอบคุณครับพี่อ้ำพี่อ้ำจะขับรถมาหาผมเหรอ ผมอยู่สมุทรสาครนะ มันต้องมาทางเรือเท่านั้นนะ
ตัวมัม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนั่งข้างๆเลย ขับรถสปอร์ตมารับผมอะ
เอาเรือฟาดปากพี่ได้ไหมคะ
เอาเรือมาฟาดปากพี่ทีได้ไหม ได้ เอาฝั่งไหนซ้ายขวาเลยไหม เอาระดับความแรงเท่าไหนหนึ่งถึงห้ามีให้เลือกห้าระดับครับ ฟาดยังไงดีนะ ระดับห้าต้องมาลองดูที่ห้องพี่อ้ำถ้าระดับห้า
ฟาดก่อนแม่เปย์เพิ่ม
อยากลองของเด็กเหรอ
มา
ฟาดก่อนแม่เปย์เพิ่ม ฟาดไงดีอะ
อะ
พื้นที่สาธารณะ ฟาดไม่ถูกเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วเร็วอ้าโอ้ยแกอ้าอ้าอ้าตุงมาก เป้าตุงมาก
กางเกงสีอะไร กางเกงสีเขียวครับ
ฉันรักเขา
นี่ขอบคุณครับ I love you
ถามเลย
พี่อ้ำทำอะไรอยู่ครับ ตอนนี้พี่อ้ำ
เกาเม็ดค่ะ
เดี๋ยวผมไปช่วยเกาไหมครับ เผื่อมันจะเม็ดมันจะได้แตกไวกว่าเดิม
ชอบกินเด็กค่ะ เด็กคนนี้มีอะไรดีบ้าง
มีเอวครับ เด็กคนนี้มีเอว ส่วนข้างล่างแล้วแต่คนชอบครับ แต่ถ้าเด็กคนนี้รู้สึกว่าน่าจะเอวครับ เอวหวานนะครับ พี่อ้ำลองไหม
เอออย่ามาคันกี
จัดมา
อุ้ยขอบคุณครับ อดใจไม่ไหวต้องเปย์ขอบคุณครับ
ปังมาก
เปย์หนักมาก เข้ามาเข้ามาเปย์เข้ามาเปย์เลยขอบคุณครับ
เรามันตัวมัมเรามันตัวแม่ เราต้องแบบจุกจุก
เห็นเอวหวานๆแล้วอดใจไม่ไหวเลยเหรอครับ เนี่ยของดีจริงนะเนี่ย
โอ๊ยเดี๋ยวมา
ถ้ายืนจะขนาดไหน
ตั้งแต่ เต้นเดาๆแรงๆอีกรอบหนึ่งค่ะ จัดไป
เต้นเดาแรงๆอีกรอบ ดึงกางเกงก่อน
อ๊ะเธอเป้าตุงมากอ๊ะ
soft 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 สามสองหนึ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเลิศเลิศอ่ะเร็ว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 มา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 เลิศไม่ไหว ไปจุกจุก
หวานพอไหมครับ เอว หรือว่าต้องหวานกว่านี้ครับพี่อ้ำ
จัดไปเลยจุกจุกค่ะ
อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะแม่ต้องโปรยแม่ต้องโปรยสันหนัง
ขอบคุณครับ โปรยเก่งมาก
อ่า
พี่อ้ำอยู่ไหนเดี๋ยวผมแบบนั่งเรือไปอยู่ด้วยเลย
มีชลบุรีมาไหมคะ
ชลบุรีมาไหม ได้เลย ผมอยู่สมุทรสาครเอง ติดอยู่ ก็ติดกับกรุงเทพเสร็จแล้วก็ไปชนได้อยู่
มา
พี่อ้ำขับเรือมาหาผมไหมหรือว่าให้ผมขับเรือไป
จัด พี่นั่งบนเรือเราได้ไหมคะ
พี่นั่งบนเรือเราได้ไหม ได้ ลองมานั่งดูไหมเรือเด็กนะ
เอ้า
เรือแบบเรือเล็กไม่ใช่เรือ ไม่ใช่เรือแบบ เรือไททานิกเป็นเรือแบบเจ็ตเจ็ตสำหรับพกพาสองคนเท่านั้น เรือนี้มันเสียวอยู่นะ เรือเรือลำเนี้ย
แกเอาจริงป้าตอนเนี้ยนั่งนั่งอยู่อะเป้าแฉะไปแล้ว คือมันฟินมากแล้วคือแบบผู้ชายแต่ละคนคือฉันรักเขาทั้งแบบเด็กทั้งแซ่บทั้งหนวด โอ๊ยไอ้เต้า ไอ้เต้าอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกคนนึงฟินไม่ไหว
เฮ้ย ดูก่อนใช่ของจริงไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น่ารัก
นี่เรารู้สึกว่าเราจะมี sugar mommy เป็นของตัวเองแล้วแหละ Sugar mommy ครับ sugar mommy sugar mommy ครับ
เข้ามาเปย์ก่อน
โอ้เอางี้เลยเหรอ sugar mommy sugar mommy ขอบคุณครับ sugar mommy ใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิว
เราขโมยช่องแล้ว โอ้ ชอบนะอยากได้
แม่รวย แม่รวย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เช็คเลขมงคลหน่อย
อุ้ย เช็คเลขมงคลหน่อยห้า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 สิบสี่ครับ
จับไป
โอ้โห ขอบคุณครับอดใจไม่ไหวต้องเปย์
อุ้ยโอ๊ย
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
คือมันฟินมาก
ขอบคุณครับขอบคุณมาก ๆ เลยครับ พี่อ้ำ
แฉะหมดแล้วนะ
sugar mommy sugar mommy เปย์ขนาดนี้สนใจเอาเอาไปดูแลไหมครับขอบคุณนะครับ
ถอดเสื้อเช็คของก่อน
ถอดเสื้อเช็คของก่อน เอาจริงเหรอ
จริง
เอาเลยเอ้ย นี่ โอ้ซุปเปอร์คาร์ขอบคุณครับ ผมขับไปหาเลยได้ไหม
มาเลยค่ะ
ผมขับไปหาเลยได้ไหมครับ นมดีมาก
อ้าวอ้า
เด้งโชว์
ว
ไม่รูปนะครับ ไม่รูปนะครับ
อ๋อ
เอ้ย ขอบคุณครับ
เรียกชื่ออ้ำและอ้อนให้ฟังหน่อยค่ะ เดี๋ยวแม่เปย์เพิ่ม
พี่อ้ำครับ พี่อ้ำครับ เอาผมกลับไปดูแลด้วยไหมครับ ผมกิน ผมกินง่าย ๆ ครับ อยู่ง่าย ๆ ครับ
แต่งค่ะ ฉันแต่งงานกับเขาเลย
จมแต่งไหมอ่า
เฮ้
สวมแหวนเลยครับ
ย ฉันอยากแต่งงานกับเขา
สวมแหวนเลยครับ มี sugar mommy เป็นของตัวเองแล้ว
ฉันได้ผัวแล้วนะ
พี่อ้ำจะรับเป็น sugar mommy ของปินเลยไหมครับ
จัดไปค่ะ น่ารักอ่ะเต้นอีกเดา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 เข้าไปค่ะ
เต้นอีกเดาเดาเดา
อ๋อตกเลยตกเลยตัวตัวตกเลยตกเลยตกเลย
เฮ้ยใส่นมเยอะเหรอ ใส่นมเยอะ ราดมาเลยครับราดมาได้เลย
ออนไปเลย เอาหมดตัวเลย แจกเลย
โอ้โหขอบคุณครับ แต่งครับแต่ง อืม
อืมใส่ติปากพี่ปุ่น
มันต้องใส่นมเยอะๆนะครับ เนี่ย แบบเนี้ย
แกเอา
แสดงว่าต้นที่เราปลูกมามันคือต้นรักแหละถูกต้องแล้ว
แล้ว
เพราะว่าเรากำลังจะมีความรักแล้ว
แล้วฉันไม่หลับไม่นอนเพราะแบบเนี้ย คือเจอแต่ผู้ชายแบบเนี้ยทุกคืนอ่ะ คือแบบมันฟินมันดีมากโอ๊ยเชียว
อืม
อะอืม
ทำเสียงเผ็ดๆให้ฟังหน่อยโอ้ ได้เลยครับอ่าอ่าให้ได้อ่าอ่า
อ่ะ
อ่า
กูตายกูเปก่อนกูเปก่อน
โอ้ใส่นมอีกแล้วอ่าอ่า
อ๋อ
ราดนมเยอะๆแก้เผ็ดครับอ่า
อ๋อ
นมตลอด
ฉันรักเขา
ทำเสียงเผ็ดๆให้ฟังหน่อย
โอ๊ยอยากเห็นเป้าเด้ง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 ก่อน จัดไป
ได้เลยได้เลย เอาซีเอาซ
จัดีมา
เอาเด้ง
อ๋อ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  จัดไป จัดไป
ขอเสียงเผ็ดค่ะ
อ่า ไปต่อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คนเนี้ยของฉัน
ขอบคุณครับ สุดๆ
ฟินมาก
เอาไปเลย พร้อมแพ็คกระเป๋าเลย พร้อมแพ็คกระเป๋าและหอบสนุปปี้ทั้งหมดไปด้วยเลย พร้อมแล้ว ผมพร้อมไปอยู่ด้วยแล้วครับ ไปหนักขนาดนี้
มาค่ะอ้าวทุกคนฉันเปย์หมดตัวไปเลย คือแบบ ผู้ชายดีมาก แล้วกูแบบ โอ๊ย เราจะมีแฟนไปทำไม ในเมื่อผู้ชายทุกคนมาอยู่ตรงหน้าจอของเราแล้วอะแล้ววันหนึ่งเราอยากคุยกับคนนี้เราก็คุย ไม่อยากคุยแล้วก็ปัดทิ้ง โอ้ feel แฟนมากแก ใครที่เหงาเหงาๆโสดๆอยู่อยากลองเล่นแก้เบื่อ บอกเลยแอปนี้ตอบโจทย์ จะลองจีบจีบคุย feel แฟนฟินฟินหรือว่าแบบหาแฟนจริงจังเลยก็ได้นะ ไม่มีใครว่าหล่อน โหลดเลยแบร์ไลน์มีทั้ง iOS แล้วก็ Android แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวแม่ขอไปเติม coin ก่อนนะ คือแบบ อืมมันเปย์ไม่พออะระดับแม่ต้องเปย์เป็นแสนจ้ะอ๋อ เดี๋ยวไปก่อนนะ ผู้ชายรออยู่ เจอกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าอย่าลืมหล่อนต้องโหลดเดี๋ยวนี้เลยกับแอปแบร์ไลน์ bye
ใครไม่รีวิว กะเทยรีวิว